วันนี้กินหม่าล่าค่ะฮอตพอตแมนนี่ อันนี้น้ำมันพืชนะคะ หม่าล่าน้ำมันพืช อันนี้น้ำมันวัวค่ะ อร่อยมากค่ะ วันนี้ซอเลี้ยงนะคะ ทุกคนวันนี้ลูกของซอเลี้ยงค่ะมีซอเลี้ยง แม่ แม่ กินหมดแล้วแม่
<laughs> ลองกินหน่อยสิลูก
อ๋อกินเหรอ
โอเค
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะแนะนำให้นะคะ ว่าเรากินอะไร แต่ว่าเหลือแต่ผักแล้วค่ะ เพราะว่ากินกันหมดแล้ว
โอเคค่ะ
อันนี้ ฮอตพอตแมนอร่อยมากทุกคน
อื
อร่อยมาก
ม
ร้านที่หนึ่งในดวงใจ หมาล่าร้านไหนก็สู้ไม่ได้แหละฮอตพอตแมน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ เพื่อนของลูกสาวนั่นแหละค่ะเขามาเที่ยวนะคะ ก็เลยจัดสักหน่อยออกคลิปสักหน่อยจ้า
บ๊ายบายค่ะ ขิมคนลูก อันนี้ไม่ใช่ลูกจ้ะ
อ่ะ
คนแม่เดียวเว้ย
มันไม่เหลืออะไรแล้วนะดิ
อุ้ยน้ำสีแบบนี้นะถ้าเป็นแกงคั่วหอยขมอร่อยเนี่ย
จริงเหรอไม่คือพี่กับหนูคุยตรงกันในเรื่องของไอ้นี่ไงเก่งไงมันก็เลยมีจุดเชื่อมกันให้มันคุยแล้วถ้าหาอะไรเหมือนกันก็จะคุยกันได้ พี่ก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไง